สวัสดีครับ คันนี้นะครับเป็น TOYOTA ALTIS นะครับ เครื่อง 1,600 นะครับ ตัว 1.6 นะครับ เป็นรุ่น E นะครับ เป็นรุ่น E เครื่อง 1,600 นะครับ รถปี 09 นะครับ คันนี้รถปี 09 นะครับ คันนี้ขายตามสภาพนะครับ ราคาถูกเลยนะครับ คันนี้ขายตามสภาพราคาหลักหมื่นนะครับ คันนี้ 68,000 บาทนะครับ 68,000 บาทนะครับ ราคาซื้อสดนะครับ ราคาเงินสด 68,000 นะครับ คันนี้เป็นเดี๋ยวต้องเรียนตามตรงนะครับ ว่ารถคันนี้เคยติดแก๊สมานะครับ เคยติดแก๊สมา แต่ว่าตอนนี้เอาถอดแก๊สออกแล้วนะครับ ใช้น้ำมันล้วนนะครับ ตอนนี้ใช้น้ำมันล้วนนะครับ คันนี้เป็นรถแท็กซี่เก่านะครับ เป็นรถแท็กซี่เก่านะครับ ก่อนหน้านี้เป็นรถแท็กซี่เก่า คันนี้เป็นรถลูกค้าเอามาตีเปลี่ยนนะครับ ตีเทิร์นนะครับ คันนี้รับเข้ามาขายราคาทุนนะครับ ขายราคาทุนนะครับ 68,000 นะครับ คันนี้นะครับนี่แต่รถใช้งานปกตินะครับ แอร์เย็นปกติ สตาร์ทติดง่ายปกตินะครับ ก็ถ้าลูกค้ารับไปนะครับ ก็เอาไปเช็คช่วงล่างนิดนึงนะครับ เช็คช่วงล่างนิดนึง ผมว่าราคานี่มันราคามอเตอร์ไซค์นะครับ มันถูกมากนะครับ แล้วก็ยางยังสภาพใหม่อยู่นะครับ ยังใช้งานได้อีกยาวๆเลยนะครับ สภาพสีก็พอได้อยู่นะครับ สภาพสีนะครับ พอได้อยู่นะครับคันนี้ สภาพสีก็ไม่ต้องทำอะไรเพิ่มแล้วนะครับ คันนี้ถ้าอยากให้เอี่ยมกว่านี้ก็ขัดสีลบรอยนะครับ สักนิดหนึ่งนะครับ นี่นะครับ Corolla Altis นะครับ เครื่อง 1.6 นะครับ เครื่อง 1.6 นะครับคันนี้รถเป็นผมแจ้งตำหนิแล้วนะครับ ว่าแจ้งประวัติรถแล้วนะครับคันนี้รถเป็นแท็กซี่เก่านะครับ เป็นแท็กซี่เก่ารถเคยติดแก๊สมานะครับ ก็เลยตัดขายราคาถูกไปเลยนะครับ เพราะว่าคันนี้ลูกค้าเอามาตีเทิร์นนะครับ เข้ามาตีเทิร์นนะครับดูภายในนะครับ ภายในก็ราคานี้ผมว่าภายในมันพอได้เลยนะครับ สวยเลย กระจกไฟฟ้าใช้ได้ทุกบานนะครับ กระจกไฟฟ้านะครับ ใช้ได้ทุกบานนะครับ ภายในเป็นโทนสีครีมนะครับ เป็นโทนสีครีมนะครับคันนี้เลขไมล์280,000นะครับ 289,000 กิโลนะครับนี่มีตัวเครื่องเล่นนะครับ มีตัวเครื่องเล่นให้ด้วยนะครับ เป็นเกียร์ออโต้นะครับ เป็นเกียร์ออโต้นะครับ มีเครื่องเล่นให้ด้วยนะครับ ภายในก็ประมาณนี้นะครับรถราคา 68,000 นะครับ มอเตอร์ไซค์ยังแพงกว่านี้นะครับ มอเตอร์ไซค์บางรุ่นยังแพงกว่านี้นะครับนี่ อันนี้ไม่เปียกฝนไม่ต้องตากแดดนะครับนั่งแอร์เย็นๆนะครับ ใช้น้ำมันล้วนแล้วนะครับตอนนี้เคยติดแก๊สมานะครับแจ้งตรงๆนะครับคันนี้นะครับ ประมาณนี้นะครับ โอเคนะครับก็ หากสนใจนะครับก็เบอร์โทรติดต่อนะครับ 0897206645 นะครับรถอยู่จังหวัดศรีสะเกษนะครับ เข้ามาดูรถจริงก่อนได้นะครับ ประมาณนี้นะฮะ มีเซ็นทรัลล็อกด้วยนะครับ <coughs> เซ็นทรัลล็อก กุญแจ เป็นรีโมทนะครับนี่เจ้าของเดิมติดรีโมทมาให้ด้วยนะครับ มีไฟตัดหมอกด้วยนะครับรุ่นนี้ นี่ โอเคครับสวัสดีครับ